ไอ้เจ้านกยักษ์เอ้ย ตายซะเถอะแก เอ๊ะ Black Magic บอลคู่ ฉันจัดการเอง นี่งั้นเหรอไพ่ตายที่แกซ่อนเอาไว้นะ คนคนเดียวที่จะสามารถใช้ประโยชน์จากบ้านของเชี่ยวไปได้ นั่นก็คือเชี่ยวไปไงล่ะ หุบเขาศักดิ์สิทธิ์ณยอดสูงสุด อากาศนี่มันหนาวจริงๆ ดูเหมือนว่าชานมไข่มุกของฉันมันจะเริ่มเย็นขึ้นแล้วสินะ อาศัยอยู่คนเดียวอยู่ด้านบนภูเขาที่เต็มไปด้วยหิมะนี่ ตาแกช่างเป็นคนที่น่าสงสัยจริงๆ อย่าเข้าใจผิดสิ ที่ฉันมาอาศัยอยู่ที่นี่ นั่นก็เพราะฉันไม่ต้องการที่จะทำงานอีกต่อไปแล้วไงล่ะ ไม่ต้องมาแก้ตัวนะ ฉันรู้นะว่าที่แกมาอาศัยอยู่ที่นี่ นั่นก็เพราะแกกำลังปกป้องบางอย่างที่มันสำคัญอยู่งั้นสินะ ใช่ใช่ ฉันเห็นด้วย บางทีแล้ว สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นแกนพลังของจักรพรรดิแห่งความมืด หรือไม่ก็ The Darkness Infinity หรืออะไรบางอย่างที่มันสำคัญกว่านั้น อะไรงั้นเหรอ แต่ยังไงซะ มันก็ไม่ใช่ของที่สามารถทำให้ฉันสนใจได้ สิ่งเดียวที่มันจะสามารถดึงดูดความสนใจของฉันได้ นั่นก็คือการปกป้องชานมไข่มุกของฉันไงล่ะ ไม่ต้องทำมาเป็นว่าคนอย่างแกชอบชานมไข่มุกหรอกนะ ฉันไม่เชื่อหรอก ถ้าแกยังไม่ยอมบอกมาดีแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นก็คงมีแต่ต้องจะใช้กำลัง ฉันก็คิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แต่แกอย่างแกมันมีแต่จะต้องใช้กำลังเท่านั้นแหละ พี่ชายครับ ว่าแต่พี่ชายต้องการอะไรงั้นหรอ หรือว่าต้องการชานมไข่มุกอีกแก้วหนึ่งล่ะ ทำไมพวกเราไม่คุยกันดีๆก่อนล่ะ นั่นสินั่นสิ หรือว่าบางทีแล้วแก้วเดียวมันอาจจะไม่พอนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำไมไม่ให้พวกเราช่วยย้ายร้านชานมไข่มุกเอามาวางไว้ที่นี่ก่อนล่ะ ช่างมันเถอะ ทำไมตอนนี้แกยังไม่พาฉันไปพบกับบอสของพวกแกล่ะ ตอนนี้สิ่งที่ฉันต้องการคือการจัดการกับบอสของพวกแก บ้าเอ้ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าสถานที่เล็กๆอย่างนี้จะมีนักดาบที่มีความสามารถอย่างแกอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าพวกเราจะประมาทแกเกินไป ฮึ ฉันเสียใจด้วยนะ ดูเหมือนว่าที่นี่นะจะมีคนที่แข็งแกร่งกว่าฉันมากมายนัก พวกเธอกล้าดียังไงเข้ามาโจมตีซูเชียวไป พวกเธอไม่รู้ยังไงกัน ว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้มันเหมือนกับการเอาก้อนกรวดไปโยนใส่กับภูเขาก้อนใหญ่ พวกเธอจบไม่สวยแน่ ถึงแม้ว่าดาบนี่มันจะไม่สามารถฆ่าเธอให้ตายได้ในครั้งเดียว แต่ยังไงซะเธอก็ต้องตายจากความเจ็บปวดทีละน้อย และนี่ก็ถือเป็นการแก้แค้นให้กับผู้คนของเมืองแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องทุกข์ทนทรมานจากการกระทำของพวกแก ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต่อไปฉันจะไปที่ Star Spirit Court เฮ้ย โชคดีนะเนี่ย ที่พวกเราจัดการกับเจ้าพวกนั้นหมดแล้ว ยังไงซะ เป้าหมายของพวกมันก็คือเชี่ยวไป ฉันกลัวว่าตอนนี้ Starling Court ก็คงจะถูกโจมตีแล้วเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเราก็ ฉันคงต้องรีบไปที่ Starling Court แล้วงั้นสินะ เพื่อไปจัดการกับพวกมันทั้งหมด ทันทีที่เชี่ยวไปกลับมาแล้ว เขาก็คงจะดีใจ และจากนั้นเขาอาจจะตอบแทนฉันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ เชื่อไป คุณเห็นไหม ฉันคือคนแรกเลยที่มาหาคุณตอนที่คุณมีปัญหา เชื่อไป รีบกลับมาเร็วๆนะ ถ้าฉันจัดการกับเจ้าพวกนี้เสร็จเมื่อไหร่แล้วเราก็ พวกเรามาต่อกันสัก300ยกเลยเป็นไง เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เธอ ทำไมเธอรีบมาที่นี่ล่ะ นี่อย่าบอกนะว่า เธอคิดว่าเธอจะสามารถขโมยหัวใจของซูเชียลไปได้ ด้วยการทำแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าฉันจะคิดถึงเชี่ยวไปอยู่บ้างก็เถอะ แต่ฉันก็ไม่ได้มีความคิดสกปรกสกปรกแบบเธอนะ